ร่อยเกินต้านซาน,นี้ชวนอิ่มน้ำสำราญในงานลิ้นติดโปรแฟร์ฟูดยูววลเทศกาลอาหารรื่นเริงเปิดตลาดแล้วจ้าลิ้นติดโปรแฟร์ฟูดยูเวลเทศกาลอาหารรื่นเริงของคู่สีก้องปียะท็อปดารานีนุชเจ้าของตลาดเคลื่อนที่โดยครั้งนี้มาเปิดกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตยกขบวนร้านดานราและร้านเด็ดเจ้าดังกว่า100ร้านค้า1000เมนูมาปักหมุดให้ได้อิ่มน้ำสำราญถึง7วันพร้อมโปรสุดปังทุกร้าน ภายในงานเจ้าแม่ตลาดก้องท็อปและเหล่าร้านค้าดาราที่มาร่วมในงานพิธีเปิดเปิดแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง19สิงหาคม2568ณนะลานโปรโมชั่นชั้น1นึ่ยกันค้าเซ็นทันเวสเกตค่ะใหใจนะคะกลับมาอีกนะคะในรอบ5ปีนะคะก็ถือว่า เป็น,ปนม,ามาตลอดทุกปีค่ะอ๋อค่ะค,ะคะเป็นก็ก็ดีก็ดีใจไหมเพราะว่าที่นี่ยังพ่อแม่พี่น้องแถวเวสเกตนะคะเป็ง่ายการต้อนรับอีกเป็นอย่างดีเลยเราก็มีความสุขว่ามาแล้วก็มีคนมาช้อปปิ้งนะคะเป็นระยะระยะระยะค่ะก็ะคนคุ้นเคยเขาจาได้พอเป็นลิ้นติดโก้าวเห็นหน้าพี่ก้องเขามาเลยนะคะ,คะ มาทีไรเขาไม่เคยผิดหวังมาซ้ําด้วยนะแล้วเขาก็มาถามหาร้านต่างๆแล้วก็คอยชี้บอกว่าอยู่ตรงไหนนะคะเพราะว่าเขาเคยมาซื้อแล้วเขาเคยอร่อยแล้วก็มาซ้ําอีกแล้วก็ปีนี้ก็พยายามหาเรื่องนะครับป,ปีนี้จะมีอาหารใหม่ๆเข้ามาด้วยพยายามที่จะหาหา,าใหม่ๆเข้ามาเสริมทับให้กับริ้นติโปเรานี่มีความคอนเซ็ปต์ที่ว่าอาหารอร่อยสินค้าจับต้องได้แล้วก็มีราคาที่มีโปรโมชั่นทุกๆร้านด้วยนะครับพี่ก้องก็ชอบแบบหลากหลายไม่ซ้ําใครด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้มาลิ้นติดปลเนี่ยจะรู้ว่าร้านเราไม่ซ้ำถืออาหารอ่ะ เขาชอบแบบไม่ไม่ซ้ำอะฮะก็ซ้ำบ้างถ้าเกิดเขาเด็ดจริงอะะค่ะร้อยประมาณร้อยแปดนะคะเป็นเลขมงคลไปดีเลยร้อยแปดร้านค้าพันกว่าเมนูบอกก่อนแล้วก็จัดอย่างนี้ทุกครั้งเราก็จะจัดจะให้เต็มที่มาเป็นมหากรรมใหญ่ๆนะฮะก็ทําทุกปีแล้วก็ปีหนึ่งก็จะมีประมาณสักสิบกว่าแฟนะคะที่เราทํากันแต่เราก็เลือกคัดสรรแต่ละร้านมาอย่างนั้นดาราที่จะมาแต่ละร้านเนี่ยเราก็เลือกว่าเอาร้านที่ น้องๆน่าคออร่อยรู้กันเดาด้วยนะคะเขาน่ารักทุกคนเกือบจะดีอยู่แล้วพี่น่ารักน่ารักทุกคนค่ะเราหน้ารักนกับเขาพี่เหรอบางคนก็ไม่ว่ามากับเราใช่ไหมคะเราหน้ารักกับเขาหรือเปล่าร้านไหนเอาเอาร้านประจําก่อนที่ต้องประจําแรกร้านคุณท็อปไดร์นินุชค่ะกับผัวนะคะ แฟนทําได้ประมาณปีกว่าแล้วนะคะถ้าว่าเป็นร้านประจําที่มาเป็นนักแสดงก็เป็นที่ก็จะมาด้วยกันเพราะว่าเราทําตลาดกันอยู่แต่ว่าเจ้าประจําที่มากันอยู่ตลอดก,ก็คือคุณผัดไทยก็จะมาขายน้ำตังโมตั้งแต่ตะกอดให้ลูกค้ากินเปลือกนะคะล้างหลัง,ล,งล้างเขาก็จนาให้กินเนื้อข้างในคุณธงธง,งเนี่ยหาสินค้าให้กับตัวเองมาเป็นหลายอย่างจนสุดท้ายก็จบที่ทุเรียนทอดนุช้นสตุเรียน จากลูกชิ้นจุทุเรียนแล้วทุเรียนเขาเนี่ยไม่เหมือนใครนะคะของที่อื่นกินแล้วถุยทิ้งเสียดายเพราะว่ามันแพงของเขานอกจากถูกโขนเนื้อนี่เนียนแน่นใหญ่เป็นแบบทุเรียนแบบสุกแล้วมันเป็นพูดแล้วอยากกินอ่ะมันไม่รู้ทุเรียนหรือพลาสติกอะค่ะเขาแนะนำนะว่ากินแล้วไม่ติดฟันเลยกินอะไรนะกินอะไรกันธุเรียนทุเรียนทุเรียนแล้วไม่ตของดีมากทอดใหม่ทุกวันเลยเพราะว่าเขาไม่เอาทุกครั้งเลยจะไม่คุ้มค่าค่าจ่ายอะค่ะแล้วก็ข้างหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่กำลังจะเป็นเจ้าประจำกับเราอะนะคะน้องแอมน้องแอมขาย ขนมปังโลแซโลแกปนประจําของคุณคืณคอยังอยู่ย,ย,ยังอยู่นะคะยังอยูอ่ตอนหลังนี่เขาไม่ได้อยู่ด้วยขนมปังอย่างเดียวแล้วเขาแตกลายออกเป็นโอ้โขนมเยอะมากแล้วอร่อยทุกอย่างอันนี้ก็เจ้าประจำค่ะข้างๆดิฉันมาเปิดเอาสังคมนะคะ <c oughs> เปิดร้านเอาสังคม <c oughs> ไม่ได้หนู <c oughs> ต้องเลือกสังคมบ้างนะลูกหนูอยู่สังคมนี้มานานหลายหลายปีแล้วแล้วก็ขายเป็นข้าวเรียกอะไรขายตั้งแต่ตอนโควิดค่ะ แล้วก็พอมีพื้นที่แล้วก็เราก็เติบโตมาพร้อมๆกับเลนติดโฟเนี่ยเรารู้สึกว่าร้านเยอะขึ้นมากๆแต่วันนี้เข้ามานิะการตามากนะคะมันเป็นพาเลตแล้วก็อาหารอร่อยทั้งนั้นค่ะก็ซื้อข้าวเกี๊ยบเขานะคะเพราะลูกเขาก็ต้องกินต้องเลี้ยงพี่ทอมก็กินแล้วกินแล้วฉันชอบเหมาของทออุ้ยยามาโยที่ที่มันเป็นอะไรทารเฟอร์เขาดีมากเลยข้าวเกี๊ยบทอดที่เชียงใหม่แล้วไปจิ้มซอสที่อิตาลีโอ้ ปกดีนี่ของหนูกินอะไรลูกไม่ไของเขาคนอื่นกินเป็นอาหารออกของน้ำเพื่องเนี่ยเป็นบรรยากาศกินไม่ได้ก็เป็นความสุขแต่อย่าให้ฉีดอีกเลยเพราะว่าฉีดเยอะแล้วก็มางานของพี่ก้องกับพี่ทัอปที่ไรนะคะก็เป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่ของน้ำเพื่งครั้งที่แล้วก็เป็นอัตริกาจิวเวลรี่ครั้งนี้ก็เป็น a r ร m a มาเทอราีซึ่งคิดค้นมาเป็น10ปีเลยค่ะแล้วก็ตัวนี้ชื่อ Deep Sleep มาเพื่อที่จะให้ทุกคนผ่อนคลายแล้วก็มาเปิดตัวในงานของพี่ก้องกับพี่ทับโดยเฉพาะเลยค่ะขวดแค่นี้ผ่อนได้ด้วยเหรอฮะไม่ได้ผ่อนเผ่อนคลายขวดเท่าไหร่น้องขวดเท่าไหร่ปกติขวดละ890วันนี้ให้590ค่ะ อาหลบไปทำไมมาหลบทำไมลูกพูดนะคะเขตพูดเขตพูดเฮ้ยอะไรข้างหลังฮะครับผมเขตมาเป็นร้านซีหมี่นะคะฝากแบรนด์ใหม่ด้วยนะครับผมพอดีกำลังทำร้านติ่มซำอยู่ปูใกล้ๆสิคะเรืแล้วก็แตกลายอาหารมาเป็นร้านเออเป็นหมี่เนื้อปูครับแล้วก็มีฟองเต้าหู้แล้วก็ปอกเปี๊กปูจะลำบากไปทำไมเอาเบอร์พี่ไปก็จบละกลัวว่าจะได้กินแต่น้ำแตงโมเลยครับผม เขามีน้ำอย่างอื่นให้กินด้วยนะบ้านเขาเนี่ยมีน้ำเมลอนนะฮะแล้วก็แล้วก็วกมีสับปะรดน้ำเหลืองเหลือ <c oughs> เขามีน้ำเขียว <c oughs> น้ำเหลือง <c oughs> น้ำแดงเฮ้ย <c oughs> S <S> มีสมสีแต่เม่ช้าผมผมชอบกินน้ำแตงโงพี่อร่อยออ i g i n a l ครัอร่อยครับแล้วก็พูดร้านเราอะมังคุด่ะพูดจะให้รู้เรื่องอ๋อก็แครกเกอร์มังคุดนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับโอ้ยเกิดมาไม่เคยกินเลยแครกเกอร์มังคุดไปที่ร้านได้เลยครับอร่อยมากเจ้าแรกเจ้าวในยประเทศไทยปะคะไม่ได้เจ้าแรกแต่ว่าแต่เป็นเจ้าแรกในหัวใจของทุกคนฝากเลย วันนี้คนก็ทราบอยู่แล้วว่าสนิขายอะไรอะนะขายอะไรเรีขายขายความสุขขายความสุขวันนี้เลยมาช่วยโปรโมทหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วอะจริงๆงานเนี้ยต้องบอกเลยว่าทามาหลายปีมากๆแล้วแล้วก็ประสบความสําเร็จมากๆวันนี้ก็108ร้านค้านะคะคือ108ร้านค้าเดินในเครื่องทางอ่ะอิ่มแล้วเพราะว่าแม่ๆใจดีมากแบบชิมมันนี้ก่อนไหมคือมีให้ชิมก่อนแล้วทาไมเขาถึงกล้าชิมเพราะว่าของเขาอร่อยแลวของเขาดีจริงค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่าจะมีงานแบบ นี do, nah, ้ต่อต <ful> ่อไปทุกทุกปีจนกว่าจนกว่าชีวิตพวกเราจะหาไม่ถ้าสิ่งที่เราขายนะคะขายดีแน่นอนถ้าเรามาอะไรพี่อะไรอะไรพี่พูดได้ไหมพูดได้พูดได้เล่าเดะเออเออถ้าสิ่งเรามาขายแล้วมันมีคู่แข่งไหมไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีแน่ของเราลึกลับอยู่แล้วแน่ใจเหรอว่าไม่มีคู่แข่งไม่จริงจริงขายได้ขายได้ไหมขายได้ครับ เธอคู่แข่งมาแล้วคู่แข่งฉันเป็นคู่แข่งฉันจะมาขายหีอขายขายอะไรนี่ขายผู้ชายเหรออ่ะยังไงฝากงานไปด้วยนะคะลิ้นติดโปรนะคะปี68อิ่มหนำสำราญวันที่13-19ถึงสิสิงหาอยังมากันได้นะคะจากที่ าลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะคะ Central Wellgate มาไม่กไกลรถไฟฟ้าก็ถึงด้วยนี่นลุกเลยนะเนี่ยเกรงเอาไว้กลัวพูดผิด <laughs> มากันได้เลยค่ะบอกก่อนเลยค่ะยิ่งโอ้โหมาทุกเนี่ยเสาร์อาทิตย์ที่คนยิ่งนันมากๆรีบมาพธรรมดาก่อนจะได้ไม่ต้องแย่งคนอื่นค่ะนะคะย้ำค่ะทุกร้านอร่อยสินค้าราคาจับ้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ <laughs>